ท้อเป็นเหนื่อยเป็นท้อ กูท้อกับหมากูเนี่ยเจอละท้อกับหมากูเนี่ยเห่าอะไร สวัสดีครับมาดูครั้งแรกสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับชื่อทีครับผมใน IC นะ รอพี่ชาย
ดันรถให้ผมหน่อยครับ
นะครับเอ้ยพี่ชายกดชิป E ครับชิป E อุ้ยมันได้ไหมอ่ะ
หายตัว
อุ้ย
โยโย่พุชชิงพีโอริโอ ฮ่าพวกมึงเด็กเล็กฝึกดูละครอยู่กับโตโน่อยู่กับโต
แป๊บนึงนะแป๊บนึงฟังแรปก่อนนะ
โต มันเป็นเพื่อนกับแม่โจ้ ฮ่าไอเด็กเล็ก โจโจ้กูอยากให้ผ้าขาว อยากได้ผ้าขาวไม่อยากให้ แต่อยากได้ผ้าขาวโอโม
โยโย่
โม โมโมพวกมึงแบบว่าอยู่กับ เตาถ่านแบบว่าอังโลชนโลเพื่อนกูชนโล แยมโล
โยโย่
ขี้แบบก้อนโตพวกมึงขี้โม้พวกมึงบอกว่าขี้ก้อนเล็กกูเปลี่ยนสัมผัสเย่ พุชชิงพี
แย่
อ่ะขี้ก้อนใหญ่อ่ะพวกกูล้มมาแบบฟ้าวันใหม่ฮะ สดใสแบบว่าส่องแสง พวกว่าสดอาบน้ำ สดอาบน้ำไก่ เย่อาบน้ำไก่อ่ะ เย่เย่กรึ๊ดเผา
อันนี้พี่ชายชื่อทิมใช่ไหมครับเนี่ย
ชื่อพีทครับพีท
อ๋อพีทเหรอครับ
เออพาผมมาไหนเนี่ย
นี่พามาอันนี้เป็นผีน้ำนองครับเนี่ย
ไม่พามาดูปลาพามาดู
อ๋อ
อ๋อ
ไม่พาเป็นผีน้ำนองซะแล้ว
ครับ
<laughs> ผมให้พี่โชว์เนี่ยจากเขาเนี่ยไปคาสิโน ผมให้พี่โชว์
โอ้ จะรอดไหมเนี่ย
เดี๋ยวผมร้องเพลงประกอบให้ฟัง เหินลุงพีทที่ฟาวยูโกที่ฟออะไรเกิดจริง
<laughs>
โยโยโย โย กูจะตาย
ลุงพีคกูเอาสุด
แล้วลุงพีทกูตาย
ตายเหี้ย
ลุงพีทกูตาย
ตายคนเดียวพี่ <laughs> พี่ไม่ตาย ไอ้เหี้ยกูไข่แตกนี่ไข่แตกตาย
ไปหาหมอไปหาหมอ
ไปเลยไป